เดินงานพี่น้องเนาะคลิปคลิปคลิปเก้าให้มีงานของเฮานะขี้กี่เดือนบอกรีมาบอสน,นะโอ้ยคอมเมนต์ตัวนี้กินได้นี่ก่อนพี่น้องเลยายากเลยซื้อบอกนีแต่บ่ไล่ไปกิน,นกันขี้เบ้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องไปนหึ่งครับจพาทุกท่านมากินซอยจุเด้อพี่น้องเด้อยูทูบบนเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะอ่ะเพเป็นใดไปส้มละไปเบิ่งนํากันเด้อพี่น้องเด้อป้าเจ้าสบายดีมื้อนี้พบกับอ่าซองจุดนี้ออฟฟิเชียลคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮามาพากันมากินซอยจุเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะแม่แมเออเพราะว่าอ่า FC หลายคนขอเข้ามาเนาะว่าอยากให้เฮากินซอยจุคขั้นว่าลึกซอยจุเฮาก็ถนัดเออ4-5คน้าคนเฮานี่ก็ได้เนาะอ่ะ

đơ đốn อันนี้มันเป็นแซ่บกินบ่คือดีนี่นี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่กะมีหยังอ่ะอืมครับบาดเด้อ đơ đốn กิ๋นติ๋นจะแซ่บ Tìm nước kem à Kem nó sạc Cũng nhớ phải Không phải, nó mình nữa Kem mới bận này Bây ừ. oh, chiều này, này, หอมลำนิดน้อเผ็ดครับครบเลยเราเโคตรแซ่บเลยแซ่บเลเป็นน้ำนูดโดนท้งกินท่านึงบครับเจ้าอยมานีมมเห็นพี่น้องเห็นแน่ เดี๋ยวจะเข้ารมหน่วเนาะรมผัดยิ้นนะครับไม่ใช่ผัดกวาสอดได้บุมีอันอสังกิคิจิจิเองอับพันก็ตับก็เนาะบุ้มีจามิกิจมานะม,มาาเลยเนากัดเลยบุหวานเลยใหญ่สุดนะตัวเป็นเ,อเกอ่ัอินมบบนังมันเ,เก๊ Hoa, chị đã nói nó, nó Hoặc có bài hát còn hơi lên. nè, trơn đi đấy. Mhm, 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 đây mhm, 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 นบ่ดีลเลยบ่เอยด<ร>ีลงน้ำนิ่งๆเลียงบ่ตั้ให้พี่พพน้องมึงน,นะล้มเลกูอะในครั้นงนี้ก็ได้ มาตัง้งเกยงครับดด้วยพี่น้อง้ลายเบาเลยคลิปนานไปฮ็ดอันหาปูหาป่ามั้ง้องไปช่วงนี้มันอันลุดดูเขาไปพี่น้องตัใจเนาะเตะหวาบลวกเมากับบะไม่แนตจุบีใหญยุ่งเนาะพักอยู่พักอยู่ บรา,ก,า,ากินที่เพื่อนมั้งวันนึงกินเท่านึ่งอะโดนกินเท่านึง่งจำหืลืมเด้อพี่น้องตัง้งฝัง่งคุณเนาะใต้ทางลาวเนาไปไหว้นี่ก็เนียนผลงานเพลงเขาเนาะเพลงใหม่วันนี้ข้อเอกจะข้อเอกนะ แต่กบดีสิปุ๊บมันก่อนซื้อเพงว่ามันมีนงหมดแล้วเจ้าอเาอ่ะปีน้องไงเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เพลงยังซื้อเพงเจ้ายังหมดแล้วกลุ่มนี้ยังมีเธอ สนใจสนใจแน่ฮจักรล้นดีแล้วฝักกับเรืนนร่องสางผลงานกับเก้าสนใจแน่ในซองอ่ะหาบอยู่ทางนี้เนาะอย่าไปว่ายนี่ทางซองอ่ะตัวนี้ออฟฟิเชียลกับสร้างผลงานดีๆให้พี่น้องเนาะ เดิบป้องันเถนะมีอย่งพิดพาดปะการกันขอโทษขอโทยน้ำพี่น้องทุกคนนะเนหละทีนีเนี่ยเะทงานกันนี่กันี่เลยนี่หมูคู่เนาะกนน้เออวดรับดีโดไปใช่ดีโดที่ถามไฮดดีโดอันเบาพื้นเนาะอย่างดีโดกันยน้อยนะโบเซฟว่าบยังให้ดีโดคดิบแม่แมยังบวงเนาะ้ บางทีปิดคลิปไปยังกงสีลวกให้เพื่อกินว่าสีเราซื้อมาสองสามโลมันเกิดหนึ่งเหลืออยู่ให้ทีมงานทุกคนหยิบอีกมือกองเฮานะว่ามันมันมันเป็นสินลิฟต์อยู่แม่ลิฟต์วัยห้กินก็ได้น้อยได้เกิดปัญหากัะมาอ่าเฮ็กอีน้องเอ้ เ okay, um. oh, um. e. mm. yeah. okay. ้าไปอเขออเป็นเนมังซ่าเนี่กินคมเคมน่องพี่น้องแซ่บรรยากาศก็ดีเย็นบรรยากาศย้ำหนาวพี่น้องเลยหรือไม่หรืไม่สะกเนาะมาให้ตั้งแคมเนาะดิจิตามวน เด็กผักแล้วหนึห่งเออดือนเดือนสุดยอดมีโน่พักกับสีร้ายมัินกับอันนี้มันต้องพักหลายแค่เด้อมีดูแหละจิดหน้าจุดน้าะ เออนีใช่ครับวันง่ายกระเพ็ดดิบนทำมาจะให้กินถ้ามันเกิดปัญหาจะมาขึ้นมากพี่น้องเลยหลังจากเขาจุกคลิปแล้วเขาจังสืลวกให้เพื่อนกินเล่นง่ายครับภาษาเนี่ยบุ๋มอืมหาว่าภาษาเนี่ยเนาะน่ารักป้าเบล่าเลยเจียวเจ้าะใส่มือเนาะเอาลายแล้ว,วลลพี่น้องครับคุยขาบะเหยื่ออย่างนี้ใช่ có nhận nó mưa đó. nhiều lại, mọi người mhm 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 ơi? nó. mhm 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 แต่เมื้อเจียวเชฟนะเชฟเชฟเชฟเป่าพื่นจัดการทุกอย่างมาได้พี่น้องมากินกันได้จะได้ตัดออกนาหนึ่งลายหนึ่งน้องเด้อ ตามวันหนึ่งกำลังใจของพวกเฮาไขาคิดตัต่อไปเนาะส,งงสงงามารถคอมเมนต์สอบมาได้ครับผงกัดขึ้นมาแม่หมาแล้วเก็บคือปุยยะอืมอันเด้ง เาวาลินกีลากันเดนีรืมหมดลินกีลาเป็นอะไรโควิดเหรฮิตขั้นว่าแล้วกิขันว่าบม่มีโควิดเนาะเอาสี่บริสงบริสร้างหรอเอ,อนสร้างไหมไ่นงมนยังเฮ็ดนเนาะมันยังเฮ็ดเรื่อมาสร้างาน,นิดเดเอาไ,ได้เอไ,ได้ ngon nữa à, mẹ, bị Ở mẹ, à, mẹ, mẹ. tôi biết ừ. ừ. ở mẹ Ở mẹ ở mẹ Quý lại em xếp Toàn hạt to nào hả nó trọng phan quả in Ở mẹ nhỉ คลิปคลิปเก้าจให้งานของเฮานะขี้เดือนบ่กินมาบ่นะโอ้ยคอมเมนต์ตัวนี้กินได้นี่ก่อนพี่น้องเลยจ้าเจ็บซีบบดีแต่บ่ไล่ไปกินกันขี้เบ้เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเติมกินได้แน่คอมเมนต์มาว่ากินมาหรือเปล่าจ้าอ๋อกินมายังว่า

เอาได้เอาได้เลด้วเนาะกำลังใจเฮากบอกบบมอย่างไรกลังใจพวกเฮานะมันกูแลก็เลยกูเสไปเลยก็ติดตามมาแหละเดพี่น้องเด้อเพื่อเพื่อเป็นกลังใจให้เขาคิปต่อไปนะติดตามยังไหลอยู่ได้ัหาเฮาก็ได้ ข่วเยเอ้าให้อเอาเลยจากนั่นแหะจากสต๊อบละ่ะตืเกนาะึงละ่ะกีฬากตงปานได้คอยกันนไม่แล้กิิดโดนละ, <c oughs> ะบมปานได้เ <c oughs> ข้าใจที่โคมายหมปานไลจะมาเีต้ย ล,ละโมงมาละเบม่อ <c oughs> มาละเบะ <c oughs> อร์ละโมงละเขาไม่สิพันเฮ้ยจอนมามาละเบอร์ละอืมอืมแค่ย่องมาทิงเนาะเพรว่าทางทางห้าห้องนี่มีอยา่างวะเขาบีกระทิ้งเี่ยบีก็ทิ้ง่าอะแล้วเนาะนะแข่งอื่นหรือว่า อยู่ฝ um ั่งไทยเปนสีห้องใบหยังอะไรใบตัวใดใบเนี่ยดูคอยกใบไอหูละคอมเมนต์คอมเมนต์ะเด้อนี่ใบหยังเนี่ยทาานี้เราห้องน่ะมีัวปะมีกติงมีกติงมีนัว อ้อาพี่น้องอัดไปอีกนาจับตบบงหูเยเนาะดินอยู่นี่วันนี้ <laughs> เขาจัดให้เอฟซีเลยเด้อเออผู้ใดที่โคเข้ามานะว่าให้พวกเขากินชอจุนะจัดให้แล้วนะคลิปต่อไปีให้เราเฮ็ดเดีวเราเฮ็ดกินยังสมัครคอมเมนต์แต่คอมเมนต์เลยเป็นน้องเด้อเฮ็ดอ๋อเฮ็ดอิ๋งเฮ็ดอือดูแล้วเอาขาดเนี่ยนี่กับเปล่า บ,บ,บน้ำใ <c oughs> ส่นะแต่น้ำนองทั้งหลังกันเลย ไมตัวเยี่ไหมตัดเลยตันหรือเปล่งเติมแล้ต่้งหัวหน้าใหญ่าสองคนน้ำกะไหลพี่น้องโอ้ม่แห้งอะไรเลยกินเลยว้าวโอ้ยจุ่มนากจุ่มยากมยากสมว่าสายยาเพื่น อันี้ซจุหรือไง <c oughs> คุ้มพี่น้องเลยบตมต้งยาว่ามันบุกคุ้มจะพี่น้องเขากิสนสจุเนี่อันนี้เพากินสี่คนเนาะเะโลหนึ่งเราซื้อนนะ่ะร่วมกันกูเดี๋กะเพากันอิ่มเมลยละพากานอิ่มเมลยละเอาเกยเอา,อาไก่นบราณนะเออ,าอมามะละ เหนโตายเด็บแพีงพี่น้องเนอะไปเพิ่นนี่แหละบรากานว่าให้ยงไปมือกัดเดีนยังหนสองสมือหลังน้อนเลยเนาะฮ้อนแห้บดแล้วบานใบบีงัวเออบีกริงเนาะบ้านบ้านเออลยบีงัวบะบีขี้งัวบีกจริงแล้วังคุณฮ้อง ห้าวนี่แหละห้าเนี่ยมันของใบเพียงหั่นนะใต่บานเฮาไมละวะมิเพียงเหรอวะแค่เอาเพียงกซลิมมาบาเพียงออ่ะโซอีกบนี่อือหอนี่โซย่างเดียวได้บ่อเรื่องโซยก็ไ้นี่คือ อันลุกอัดลุกโดดลายพ<ว>่อคนเพชรบไดยอย้อินนอ่มนนปะถ้าขันอิ่มปะปิดคลิปแต่ไหนเนาะเนาะพี่น้องเลยเ <c oughs> นาะพี่น้องเลย,เลยว่าขาก็บมีิยังไงเนาะคือเขาตั้งใจข้าวบุ้งขาก็คือกดไ,ไ,ไลค์กดติดตามกดแชร์เนะาะคอมเมนต์เข้ามาเลยว่าอยากให้ข้ากินยังเดี๋ยวพวกเขาสิไปอ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนาะตัวใดที่ว่าตัวใดที่ว่า อ่านาเอฟซีเนาะขอเข้ามาที่ว่าแบบมันเนี้ยที่เขากินบ็ได้นะเขาก็ขอโทษดัมเดอร์เนาะก็ไดที่เขากินได้เขาเขาจะกลิ่นนะพี่น้องเนาะเอาได้แบบกินแมวทีเขาอีเลิศเนี่ยอืกลิ่นไปบัได้ไปเนาะเามันกินบัได้เลยดีขอโทษดัมเดอร์นะกินได้เนาะกินมาแล้วก็นี่เราให้เบียคนละล่างให้เป็นแค่กินแล้วมีแต่โดดที่นี่แหละแบนแบนผมผมนี่ครับอ้าว ุดท้ายนี่ก็ทำแบบแบบรวดไปเลยมัสดออกครับอาแบบสดๆไปเลยเต็มคำพี่น้องมมดูลเฮ้ยเพี่ีน้องเด้ออืมเอย่าลืมได้นะลูกโดดเนาะปลาลูกโดดเขาจะยอมเลวเขาจะอเลยมอ่ะมามาพีองเนะเขายั่งไงนี่อือกา่กำลังอุ้ยุยเกวแม่ เขาเหนียวไหมเขาเหนียวไหมทำเขาเหนียวไมจะบุกนะอ่ะลายตัวห้าตั้งสี่คนครับมขุมบ่มขุมขมขุมขุมขุมมขุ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 มขมขุมข้ามม ลาท่านผู้ชมไปเลยเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าได้ยัง,งกินยังสามารถคอมเมนต์มาเลยเนาะอย่าลืมกดติดตามขอตามช่องเขาในเด้อเนาะจนนี้ออฟฟิเชียลเนาะอะมาแล้วก็ทางเพจเนาะลืมทางเพจคือกันเด้อเฟซบุ๊กเนาะอ่าจนนี้ออฟฟิเชียลคือกันเนาะน่องคือคือคือกันเลยครับเนาะอีโอมาเลยแพ้กับคมบ่เด้กแป๊กับคมบ่เอาจะกับคมบ่จัดไปมาถากไปดูบ้าบ้าบ้าอะไร

อบใจนะจะ